อืม หักลัดไปเลยดิ
สานมาจนพอเหี่ยพอแฮง เฮ็ดจั่งใดมันจะค่อยบ่ถูกว่าติ
อืม
คือท่อกันอยู่ว่าติ มันบ่ถูกแล้วสานบ่ถูกคือหม้องนั้นพุ่น
โอ้ยเดี๋ยวก็เดียว
แต่ก่อก้นพุ่นก่อก้นบ่ถูกเนาะ
โอ้ถือบริขัด
เอาม้าง ก่อก้นกระตาพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นก่อก้นกระตา
โอ้
ก่อแล้วบัดสานสีใส่ไม้ขัดก้นแล้วบ่ถูก
แม่มึงเอ้ย ไม่กูน้ำลายฉัน
<laughs> เพิ่นเลยบ่เห็นหม้องมันผิด นี่หม้องมันผิดเด้อพี่น้อง นี่ เนี่ย ผิดคักผิดแน่หม้องเนี่ย
มันรอดสอง
ลอดทั้งสองข้ามตั้งแต่เส้นอัน นั่นนี่นึงเนี่ย
อืม
เส้นนี้ก็มาลอดอีก มันก็บ่ถูกแล้วเนาะ
ก่อใหม่จนสุด
เออ ก่อใหม่เลิกใหม่หั้นแหล้วถอดใหม่หั้นแหล้ว
โอ้ย กูเหลือใจเด้
<laughs> โอ้ย เข้าตำราสี่เท่ายังรู้พลาด สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้งตัวนี้ เบิ่งดีๆยังวะ
แต่ว่าเบิ่งดีดี
มันสานไปบ่ได้คันมันผิดนะ บัดเราไปปลุกก้นก็ปลุกบ่ถูกเด้น่ะตัว
อืม
นี่ล่ะมันสิตอกสานพอเจ้าสานใส่ปั๊บมันบ่ถูกเที่ยแล้วนี่ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ อันหน่วยที่เจ้าได้ม้างเฮ็ดใหม่บ่แม่นบ่เที่ยแล้วนี่ก็ได้
อืม
มันก็สิเป็นแบบนี้ล่ะ
โอ้ ชอบอันนั้นที่ไหน
บ่มีดีๆว่ะ
ก็คัน
ตอกเปิ้มันน่ะ เปิ้นมันน่ะ
นั่นจะได้
หือ
อืม ชอบมันก่อน
หาเบิ่งอันดีๆ อันบ่ดีอย่าสิเอามาใส่ ใส่แล้วมันก็บ่งามคือเก่าหั้นแหละ ตู้แต่เด้บ่มีบ่เพิ่นสานของอยู่น่ะ ของข้อยข้อยก็พาเฮ็ดอันนั้นเบิดแล้วเว้ย ข้อยพาเฮ็ดกระแตตากปลาเบิดแล้วนะ ไม้ซุมมันเศษมีแต่ไม้ตาล้อล่ะของข้อยน่ะ
ชอบเบิ่งอัน ฟางหั่นบ่
เอาฟางแข็งนั่นบ่
โย
ได้
ไม่คือกันหั่นล่ะ
มันบ่หวายหั่น
บ่ไหวคาดเหลา อืม
สู่คลิป สู่คลิปมันเอาคลิปอันนั้นหั่นล่ะหั่นล่ะหม้องมือเจ้าซี้หั่นน่ะหั่นละ ม้างออกอีกหั่นน่ะ สู่คลิปมัน
โอ้
เอาคลิปสานเด้อพี่น้องให้เบิ่ง
เบิ่งฟางก่อน
แต่ว่าคลิปนี้เอาคลิปม้าง
โอ้
<laughs> สานบ่ถูก
กูแข้งขาบ่ดี
สานบ่ถูกแล้วได้ม้าง โอ้ย ตอกบิดนี่มันต้องลองนำเส้นตอกสานเนี่ยตัวอันนี้เพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่พี่น้องไงนี่มันมาผิดอยู่นี่ นี่ เอาข้ามแต่ตอกอันเส้นมาบิดนี่ บัดตอกซั่งเพิ่นเอารอดเบิด นี่แหละมันผิดอะ ผิดมันก็ไปบ่ได้แล้ว เอา เพิ่นไปหา ตอกบ่มีเพิ่นสิไปหาเอาอันฟางแข็ง ฟางรัดของ มาสานใส่ จั่งค่อยสิสานได้ <laughs> ตอกเพิ่นก็ได้ เพิ่นบ่สานโดนแล้วเดะพ่อใหญ่นี่ มันเซาไปโดนแล้ว เอาคลิปนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อนคลิปต่อไปว่ากันใหม่
โอ้เปิดน้อยแค่พวกนี้
เอ๊ะได้แล้วบ่
เปิดน้อยอยู่
โอ้ มันน้อย มันน้อย มันบ่ได้แล้วนั่นน่ะมันน้อยอะ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ตุ